สวัสดีครับผมบีโกด เอ เค บอมบีนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม Palworld นะครับ ซึ่งวันเนี้ยเราจะมาทำการล่าบอสที่โหดที่สุด และก็เป็นมอนลำดับสุดท้ายของเกมณตอนนี้อีกด้วยนะครับ และ monster ตัวเนี้ยมีชื่อว่า Jetragon นะ และมันไม่ได้มีดีแค่ชื่อนะ มันมีดีถึงความเร็วของมันด้วยนะ ถ้าพี่ต้องยกตัวอย่างให้น้องๆเห็นภาพชัดๆเลย พี่ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะ น้องๆแบบได้ยินปุ๊บ โอ้ อินบวกหนึ่งเลยอะเข้าใจปะซึ่งถ้าเปรียบความเร็วของ Jetragon เนี่ย เหมือนกับพี่ชักว่าวนะ พี่สามารถชักว่าวให้แตกภายใน ห้า วิได้ แต่ Jetragon เนี่ย สามารถทำน้องๆแตกภายในเสี้ยววิเลยนะ ซึ่งปาร์ตี้ที่จะไปจับ Jetragon นั้นมีทั้งหมด สาม คน นั่นก็คือ หนึ่ง บอมบี เอ เค เอ บีโกหรือพี่เอง แล้วก็ สอง เหลี่ยมจัง Channel หรือว่าโอ๊ตแล้วก็ สาม เพื่อนผมตองนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยมีเลเวลกันน้อยมากๆนะ ซึ่งทำให้ทำ damage ไม่ค่อยเข้าบอสนะ แต่ว่า monster เนี่ยมันสามารถทำ damage ได้เยอะกว่าพวกพี่ทำนะ แต่ว่าพวกพี่เนี่ยพก monster กันได้คนละสี่ตัวเท่านั้นเอง ซึ่งมันก็คงจะไม่พอในการปราบบอสตัวสุดท้ายของเกมนะ ฉะนั้นพี่ก็เลยคิดยุทธการรุมตอกขึ้นมาได้นะ โดยการที่เราเนี่ยไปยังสถานที่ที่บอสเกิดกันตรงเกาะลาวาใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ทำการเอา Pal block เนี่ยหรือว่าจุดเกิดบ้านจุดเกิดจุด save ของเราจุด teleport เนี่ยไอ้สีฟ้าฟ้าไปวางตรงบอสนะ ซึ่งข้อดีของตรงเนี้ยคือบอสเนี่ยมันมีพื้นที่ทำการไกลมากมันแบบพื้นที่กว้างนะ ซึ่งเราก็สามารถหาจุดวางกันได้ ค่อนข้างที่จะสบายๆนะ พอเราวางเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเรียกมอนทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปนะ ซึ่งก็สามารถเรียกได้ประมาณ สิบห้า ตัวต่อหนึ่งบ้านนะ เพราะว่าพี่อัพบ้านของเราเนี่ยขึ้นเลเวลสิบแล้ว เมื่อเราจัดการเซตตรงนี้เสร็จ พวกพี่หนึ่งในสามคนเนี่ยก็จะทำการไปล่อบอสมาตรงบ้านของเรานะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะลุมตอกบอสตัวนั้นแบบอิ่มอิ่มนะ ซึ่งไม่รู้ว่าแผนพี่มันจะ work ไหมนะ แต่ก็เดี๋ยวพี่จะเอา footage ตอนที่พี่ทำมาให้น้องๆดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปจัดเจอ
มันหลับ
แผนฆ่า Jetragon ไอ้เหี้ยเลือดหมื่นหนึ่งบอส end game ก็เจอกูโอ๊ยไม่มีหินว่ะไอ้เหี้ยแย่ละไอ้เหี้ยแผนกูพังละ
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
โอเคกูได้หินแล้ว
โดนเซิงแล้ว
โอเคสร้างบ้านเรียบร้อยละ
Jetragon มัน มีทฤษฎีอยู่ว่ามันจะเดินตามเส้นทางของมัน
ยังพร้อมยัง
โอ้โห
เฮียไม่คือเลือดหมื่นหนึ่งสัตว์ซัดจริงเหรอ
ไม่แล้วแล้ว
เฮ้ยแต่เลือดมันเหลือหมื่นหนึ่งแล้วนะ เอ้ยมันอาจจะบินขึ้นไม่ได้มันอาจจะเดินอย่างเดียว แล้วก็ยิงมาจากบนฟากฟ้า
ไม่แต่เมื่อกี้ กูเห็นมันยิงไอ้ตองอ่ะมันยิงด้วย jetpack นะบอม
อ๋อใช่เหรอกูกูไม่รู้ pattern มันนะ
มันยิงกูรู้ท่าเดียวตอนเนี้ยก็คือเหมือนลูกบอลไฟสามลูกอะแต่ว่ายิงสอง
ฮ่ามันบินไอ้เหี้ย
ยิงสองรอบ ก็คือยิงสามปุ่มชุดแรกแล้วก็ปุ่มสามอีกชุด
งั้นเดี๋ยวเราเอาเรียกสัตว์มาก่อนนะโอ๊ตโอ๊ตมีสัตว์ปะ
อะไรวะ
มันสัตว์อะไรก็ได้เรียกแม่งที่บ้านอ่ะยัดมาเลย เอาแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะนี่คือแผนเราไง เฮ้ย ผิดตัว
วิ่งอัน
เอาตัวเยอะเข้าเข้าสู้นะกู
เออซัดเลยอ่ะเอาเวลเยอะ นี่เจอช้างกู
เพื่อทำนี่กันเลยกูรอละ กูรอใส่กับมอนที่โหดๆแล้วกูชอบอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยอย่างกับคิววอลไอ้สัส
อืมไอ้เหี้ย
กูจะได้เป็นกีวอนจริง
ตั้งป้อมแล้วตอนเนี้ยคือแบบ เจอปุ๊บซัดเลยเดี๋ยวเจอกู
อ่ะตัวบอส
โอเคเดี๋ยวกูจะไปลากอันนี้นะ
ตัวบอสออกมาหมดละ หมายถึงในคลังกูอะนะ
กูล่างเลยไหม
ได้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 เดี๋ยวรอยิงรอยิงไกลๆ
ชิบหายแล้วกูตก
จัด stamina ก่อนครับทุกคน
ฮ่ามันบินไปไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
นู่นๆอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
ฮ่ามันบินอ้อมเหรอเกิดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่มัน
มันเป็น pattern เดี๋ยวรอรอมันกลับมาก็ได้
รอทำ
เดี๋ยวพวกเคี้ยนี่มันเหมือนจะตกลาวาเหรอ อ๋อไม่มันทุบไม้เฮียกูตกใจหมด
อ้าวงง งงก็เหี้ยแล้วพี่สายตามตัวพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนแล้ว
กูน่าเจ็บ
โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วกิววอกิววอลากเข้าบ้านลากเข้าบ้าน
มาด้วยปืน
มันอยู่ไหนอ่ะ
สองร้อยห้า
มันไม่เดินมามันพี่สายตามตัวอย่างเดียวเลยอ่ะ
น้องมันติดหิน โอ้ยยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย ไม่เห็นแล้วล่ะ โอ้ยเชี่ยมันเร็วมาก
ใช่มันเร็ว
อ้าวไอ้เหี้ยมึงยิงไม่ได้ไอ้น้องมึงมีดีแค่เร็วนี่หว่า ไอ้เหี้ยลากเลยกู ไอ้แย่แล้วเจ็ตดากอนจะบินไม่ได้
เอ้ยจะติดเหรอ
เฮ้ย เอ้ย
อ่าเรียบ
เออไม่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 
ไม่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 เรียบไม่เรียบ
มันไม่ มันหลอนนุชมันไม่ติดหรอกมันหลอนนะเนี่ย
<chuckles>
ไอ้เครื่องกูร่วงเครื่องกูร่วง
โอ้ย
ไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ยที่กูบอก ที่มันยิงมือเราอุ้ยสามรอบเลยเหรอสงสัยมึงตายรอบสอง
<laughs>
<laughs>
หลังหินเล
เออรอบแรกก่อนรอบแรกก่อนฟ้าแตกรอบสองนอนเลย
ย
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้วลากเข้าบ้านลากเข้าบ้าน
โอ้ยพายุไฟด้วยอยู่
อุ้ย เอาบินหนีเร็วมาก เอาบินหนีเร็วมาก
มันรู้
เอาหายเลย
เดี๋ยวกูกูลงภาคพื้นเองไอ้เหี้ย
มาดิ
เข้าหัวเข้าหัว เฮ้ยยิงผิด skill ไอ้เหี้ยกูตายแล้วเนี่ย กูตายกูตายกูตายกูยิงผิด skill กูยิงผิด skill
เก้าพันละ
อ้าวพี่โดนกูยิงหัวเลยทีนี้ลองแล้ว
เหี้ยไอ้บอมลูกก็แรงเลยไอ้บอมลูกก็แรงเลย
อุ้ยอุ้ยล่วงเลยนะกู
โอ๊ย <chuckles> อืมเรื่องจริงบอมจะถึงบ้านแล้วบอมอีกนิดเดียว
นิดเดียวอีกนิดเดียว
เกมมึงลากเข้าฝั่ง
เฮ้ย
หน่วยสำรวจ
มาอีกแล้วมันกลับอีกแล้วไอ้เชี่ยว ไม่เป็นไรเสือยิงฟรียิงฟรี
อืมแต่อย่างนั้นก็รู้ระยะมันเว้ยมันมาได้แค่นี้มันต้องสวยแค่นี้เว้ย
เชี่ยเชี่ยอุ้ย ยิงแรงอยู่นะสไนใครอ่ะ
มันเล็งกูมันเล็งกู
อ้าว เอ้าคาถาผนึก อ๋อยังยังยังอยู่
เฮ้ยใครดัน
กูเองอะ เข้าบ้านกูไปไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
ว่ามึงเข้าบ้านกูไงไอ้เหี้ยพอดี
วิ่ง วิ่งอยู่
เข้า
เล็งใครวะ
จะเล่นกู
บ้านก
ใครเล็ง
ู
โดนกู อุ้ยเฮียเสียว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 อุ้ย
ไม่ใช่กูแบบเร็วมาก
เสียวเสียวเสียว สู้มั่งโถมโถม
ไปเลย
เฮ้ย
กูเติมไว้นะกูเติมไว้นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดตามติดตาม
เออไปไหนอ่ะ ไปไหนแล้วตอนนี้
เร็วมาก
ว่ามัน ไปไหนไม่ได้เพราะว่าเฮียบ้านกูแม่งขวางทางอยู่วะ
มันเราไม่เห็นช่วยตีเลยอะน้อง
หนึ่งวันดีแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว โอ้ยกีวอกีวอ สันยับสันยับ เชี่ยเดี๋ยวเบาจัด ไอ้เหี้ยเจดากอนหรอ โอ้ยจะตายต่อ เอ้าเชี่ยวินติดต้นไม้ตายสัตว์
โอ้ตายเหี้ย
แหลกเลย
โอ้โหมังกรกูเผาแรงไอ้เหี้ยไอ้ดำโคตรแรงเลย
ไม่รู้พวกกูเติมไฟอย่างเดียวไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้อยู่หน้าบ้านอันนี้ก็สวย
ลากเข้าบ้านได้แล้วก็มีโอกาสชนะแล้วเว้ย
จริง ติดรูทติดรูทหนีไม่ได้หนีไม่ได้
พันละเจ็ดพันละเจ็ดพันละเจ็ดพันละ
เดี๋ยวยื้อไว้นะเราเราสับมอนให้ก่อนเราสับมอนที่ตายออกออกไป
โอ้ยบีมบีมก่อนจากแถมอยู่
ไม่มันจะตายไหม
โกโกโก
ถ้ามันอยู่นี่มันจะตายไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเลือดเหลือหนึ่งพันเดี๋ยวเราประจำประจำเอามอนออกให้
อุ้ยตาย วันกูตายหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยของลูคาริโอมึงนี่หว่า
ไม่เอาหนึ่งพันได้ไหมเอาแบบว่าเอาสักสามร้อยด้วย
อ่าสามร้อยสามร้อยโอเคสามร้อย
อ่า
เดี๋ยวห้าร้อยเราวิ่งกลับบ้านแล้วนะ อืม
เฮ้ยไป trade มอนก่อน trade มอนก่อน trade มอนก่อน
ใครใครไม่เปลี่ยนมอนเปลี่ยนมอนได้เลยนะครับ ที่กระสุนกูหมดไวใจ
เหี้ยแล้วพวก
โคโรเจตดากอน
โดน โดนยูวอพวกกูมาดิ
อืม เฮ้ยเหี้ยติด เฮ้ยมันพุ่งเข้าบ้านมันพุ่งเข้าบ้าน
โวยดิ
โอ้เอ้า ตายคาบ้านเลยเปรต
เฮ้ยสปอนคิวไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ยแสงสีฟ้าพุ่งจากบ้านเรา
เดี๋ยวไปหมดส่งไปต้องส่งไป แต่วันเราเอาเที่ยงเราไปผักเลยแบบ
เหี้ย Let's go big bro
แผนการเพื่อ
เพื่อนักเยสมังกรของเรา
เจ็ตอาคอนของพี่โอ๊ต <laughs> จะตายกันทั้งหมด
<laughs> อู้เดี๋ยวปัดทุกอย่าง
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
มีเท่าไหร่หัวกิวต้องการมากตอนนี้
อืม อืม
ไม่ต้องห่วง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนชนตาย
เอากูตายเอากูตายเอากูขึ้นเอากูลอย ไอ้กูลอย
ว้าว ไอ้เหี้ย นวลนี่
ไหวเว้ยไหวเว้ยหัวกิวมีมอนอีกเป็นล้านไม่ต้องกลัว
โอ้ยเหลือเหลือเหลือพันห้าแล้วเหลือพันห้าแล้ว
ไอ้ easy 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 easy
ชิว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 ไอ้เพิ่งเกิดไอ้เหี้ยใจเย็นลูก
โอ้ยมันมามัน spawn มัน spawn kill มัน spawn kill
เดี๋ยวเหลือ เหลือเก้าร้อยแล้วเก็บนะเดี๋ยว
ไม่เก้าร้อย
ต้อง ต้องร้อยกว่านั้นต้องร้อยกว่านั้นไอ้เหี้ย
เก้าร้อย ไอ้เหี้ยกูเหลือแต่ไก่วะ
เท่าไหร่ เอาเหลือเท่าไหร่เอาเหลือเท่าไหร่
สามร้อยสามร้อยสามร้อย
มันจะกะได้เหรอ
ประมาณห้าร้อยสามร้อยอ่ะไม่งั้นไม่ได้วะไอ้เหี้ย
โอเคโอเค ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกระสุนหนึ่งนัดกูตายกู
บอมมีบอลแดงวะกูมีแค่สองนัดเอ้ยไม่ใช่บอลแดงบอลชมพูดีกว่าเหี้ยกูเปลี่ยนบทจำผิดโทษทีไม่เป็นไรมีเยอะมีเยอะ
มี
ไอ้เหี้ยมันมันแคมป์มันแคมป์ตรงพี่พี่
เหี้ย เฮ้ยอ้าวกระสุนมาแล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้โห เฮ้ย ไปเลยเป็ดน้อยของฉันจู้
กูบอกแล้วบอลไม่ต้องเอามาทวนหรอกหนึ่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยยิกกี้ก็โหดเว้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกู ไปเลยไก่น้อยของฉัน go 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 เฮีย บีโบ go go go
ก็ตายเลยเหี้ยนกนกน้อยของมึง
go ฉันมัน ไอ้เจอพี่ไอ้กู ไอ้
เอกมันเอกอีใส่มันเอกอี
ไอ้ กก็ทับไก่เรื่องรักของกู
จริงเลย
จู
บอมสับไก่ออกสับไก่สับไก่ออก
จู ไก่ย่าง
สับออกเร็วสับออกเร็วสับออกสับออกสับออก
ไก่มัน ตบออกพี่อ้น
เอากรา
เฮ้ยว้า
กูได้ครับ ไอ้ตองยิ้วไอ้ตองยิ้ว
เฮ้ยบอสพ่นไฟจนเพื่อนแหลกเลยเฮ้ย
มันกลับเร็ว
เฮ้ยมันกลับไปแล้ว
ไปวิ่งไป
อีมันบินเร็วมาก
มีศพกูปะ
สมมือสมมือนั้น
ก่อนที่มันจะรีเลือดน้องมึงตามมันไป
เฮีย เก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบ ไม่มีอะไรแล้ว
กูไม่มีเหี้ยอะไรเหลือแล้วน้องกูเหลือแต่ช้างอะ ช้างที่ออกมาโดน skill เดียวตายอะ
อึ๊บ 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 ศูนย์จุดห้า ไม่เข้า เฮ้ย กูลากแล้วกูลากแล้วกูลากแล้ว
จะเอามอนอีกไหมหรือเก็บเลย
เอาบอลเอาบอลเอาบอลเราไม่มีกระสุนเหลือแล้ว มีแต่ pickaxe เรากำลังรออยู่เรากำลังรออยู่ เฮ้ยมันจับมันจับมันเดชกา เจอบอลฟ้ากูไอ้เหี้ยไม่โดนด้วยไอ้ บอลทอง บอลทองไม่โดน ฮึบ ฮึบ
เลือดเหลือเท่าไหร่วะ
เหลือเก้าร้อยยี่สิบอดมีกระสุนมีอะไรไหม
มีมีมี
มีหน้าไม้พิฆาต
จริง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 อยู่แต่
จี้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 
ลากอยู่ลากอยู่ลากอยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรากำลังวิ่งกลับไปเมื่อกี้ไปกู้ศพมา
เจ็ดร้อยบ้างเจ็ดร้อย
สักห้าสักเท่าไหร่ห้าร้อยหรือสามร้อย
สองร้อย
ไอ้นี่ตอนแรกบอกตอนแรกบอกพันหนึ่งไอ้เหี้ย
ฮึบ กดแล้ว
กี่เบอร์
หนึ่งจุดห้าเปอร์
ให้เก็บได้เก็บเลยนะเพราะมันมันเก็บได้หมดเลยทุกคน
ฮึบ กดแล้ว
ไอ้ต้องไปเก็บมันที่ไหน
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราที่เลยเราที่เลย
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่ เอาแค่ตอนที่มีชีวิตรอดอยู่นะ
อ่า
พวกมึงให้เก็บเก็บหมดแล้ว
เฮ้ย แข็ง
ให้เก็บหมดแล้วบอก
บวก บวกหนึ่งจุดแปด
ให้เก็บหมดแล้วบอกนะ
เดี๋ยวกูสั่งไอ้น้อง
อุ้ย
อืมยังยังยัง ตายแล้วเก็บเลยน้องถ้าตายแล้วเก็บเลย
ฮึบ
เอออันนี้กูพยายามเก็บเรื่อยๆเดี๋ยว
สองร้อยเดี๋ยวสั่งเก็บหมดอ่ะ เฮ้ย
เหี้ยเสียวเสียวไอ้เหี้ย
หมดเยอะหมดเลยเนี่ย
มันยิงกูอ่ะ
เราจะยัดบอลบอลชมพูให้หมดเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
เหี้ย
เลย
เหี้ยว่าในเกมไอ้สัตว์ เจอพวกกูหน่อยเหี้ยต่อสู้บอสแบบชายแท้
โดนจีจี้ ไอ้นาง
เอาครับหัวแคนเอาครับหัวแคนได้มาแล้วไอ้เหี้ย เสือพ้อย
เฮ้ยดู skill อ่าน skill ให้หัวแคนดิหัวแคนอ่าน skill ดิ
โอ้ อ๋อครับหัวแคนอ่านเลยอ่านเลยเดี๋ยวยัดลงตู้ให้
อี
เจี๊ย
ผมแบบ
พลังมิตรภาพ
มือสั่นเลย มือสั่นเลยแบบ
เอ้ย
คอมกูแหลกเลยอะเมื่อกี้
เฮีย
โอ้ยเหี้ย พัดสี่คนเหี้ยเลย
สามารถขี่ได้บินได้แล้วก็ยิง missile แบบรัวๆได้ ในขณะที่ขี่ passive ตำนานบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ defense เพิ่ม movement speed อีก
มูเมนต์อีก สิบ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมหามังกร
ดีว่า
บวก
ตี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แรงขึ้น
ท่ามังกร damage ไอ้เชี่ย
โอ้
<laughs> โอ้ยใจแตก